การออกกำลังกายช่วยให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง และลดการสลายกล้ามเนื้อได้ ซึ่งการออกกำลังกายที่ช่วยป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย ได้แก่ การออกกำลังกายแบบต้านแรง และการออกกำลังกายแบบแอโรบิก การออกกำลังกายแบบต้านแรง เช่น ลุกนั่งบนเก้าอี้ เดินขึ้นเขา หรือขึ้นบันได ซึ่งควรเริ่มจากระดับเบาไปก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไป ควรทำประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น การเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ หรือการเต้นรำพื้นบ้าน ควรเริ่มจากระดับความแรงปานกลางก่อน ทำให้ได้นานประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อครั้ง หรือครั้งละ สิบ นาทีจนครบเวลาในแต่ละวัน การออกกำลังกายมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนดังนี้ ช่วงแรกควรมีการยืดเหยียดก่อน หรือเรียกว่าวอร์มอัพ ประมาณ ห้า นาที ช่วงที่สอง ออกกำลังกายนานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยใช้แรงปานกลาง ช่วงสุดท้ายควรมีการยืดเหยียดหรือคูลดาวน์ประมาณ ห้า นาที เพื่อลดอาการปวดน่อง กล้ามเนื้ออ่อนล้า และลดการเกิดตะคริว กิจกรรมทางกายก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้ ซึ่งสามารถแบ่งเป็น สาม ระดับดังนี้ ระดับเบา เช่น การยืน การเดินระยะสั้น ระดับปานกลาง เช่น การเดินเร็ว ปั่นจักรยาน หรือทำงานบ้าน ระดับหนัก เช่น การเดินขึ้นเขา เดินขึ้นบันได เล่นกีฬา โดยกิจกรรมเหล่านี้ให้ทำติดต่อกันจนมีเหงื่อซึม อาจจะทำครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาที ให้ได้รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกาย คือตอนเช้าหรือตอนเย็น และหลังจากการรับประทานอาหารไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายเป็นกลุ่ม จะช่วยเพิ่มความสุขและลดการเกิดความเครียดได้ดี มาออกกำลังกายกันนะคะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ค่ะ